ดูต่ออีกใบครับ เมื่อกี้สองตัวนี้ล่ะ อุ้ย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 หูย นี่ครับ อันนี้ได้ปูไข่นะ คือมันรูปทรงมันเป็นปูไข่นะตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะโหใหญ่อ่ะ เนี่ยครับมือผม โหยตัวนี้น่าจะมีทะลุ ครึ่งกิโลครับห้าขีด โอ้โห มันอยู่ในป่าแบบนี้จริงๆนะปูเนี่ย ไปต่อครับ ได้สี่ตัวแล้ว ถือว่าผลงานเรื่อยๆครับ ไม่ดีมากเพราะพลาดไปก็หลายใบ ได้สี่ตัวพลาดไปสามใบสี่ใบเหมือนกันนะครับ ไปต่อ